เอาละเรามาดูข่าวกัน ขออนุญาตไปที่ ข่าวต่างประเทศก่อนนะคะ เพราะว่าท่านนายกก็ไม่ค่อยได้ส่งสารเรื่องนี้ ท่านนายกพูดข่าวต่างประเทศอย่างเดียวคือคาสิโน
อืม
คาสิโน and คาสิโนแล้วเราคิดดูนายกฉันบอกเธอแล้ว ลูกชายคุณเซนเก่ง
อืม
นายกพนมเปญอ่ะเห็นไหมลุยเลยตะลุมบอล
คือถ้าไม่นับว่าเป็นลูกชายฮุนเซนเขมรเนี่ยนะเขาเปรียบเทียบกันนะ
เป็นคนที่น่าเชื่อถือมาก
เออดูมีราคากว่าองค์อิงกว่า
ดูทรงใช่แล้วดูฉลาดปราดเปรื่อง
ดูความเป็นผู้นำอะไรเงี้ย ซึ่งพอรู้ว่าเป็นนายกกับนายกเรากังวลเลยนะ
แต่ว่าเขาจะเก่งกว่าเรา
เพราะว่า เออผู้นำเรามันจะเอาไหวไหมอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ผู้นำเรามันไม่ไหวอะเดผู้นำเราไม่ไหว ผู้นำเราเหนื่อยแล้วอะ
อืม
ผู้นำเราเหนื่อย อย่างนี้นะคะ คือวันนี้เนี่ยดาวโจนส์เมื่อคืนเนี่ยติดลบไปอีก 320 ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเปิดตัวแดนบวกอย่างแข็งแกร่ง ก็คือมีคนเข้าไปรับ หลังจากตกลงมามีรับ อย่างไรก็ตามเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ผันผวนเนี่ยคือตลาดตอนนี้ดาวโจนส์ผันผวนมาก วันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ลง วันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ลง เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของฝั่งสหรัฐเนี่ยนักลงทุนยังกังวล ปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับนานาประเทศ ล่าสุดเนี่ยสหรัฐประกาศขึ้นภาษีจีนเป็น 104% ค่ะ มีผลทันทีเลยนะคะ ทันทีที่ประกาศ เหตุจากว่าจีนไม่ยอมถอนมาตรการตอบโต้ภาษีทำให้เมื่อคืนนี้เม็ดเงินถูกโยกเข้าไปยังสินทรัพย์ปลอดภัย และสะท้อนการปรับลงของ US Bond Yield อย่างไรก็ตามราคาทองคำปรับลงอีกเล็กน้อย ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลจากการที่ตลาดหุ้นมีความเสี่ยง ข้อสังเกตคือ1อาทิตย์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐนั้น ปรับขึ้นแรงลงแรงราคาทองคำก็เช่นกัน บ่งชี้ว่าตลาดหุ้นปรับลงแรงทองคำแม้จะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็ปรับลงเช่นกัน สะท้อนการแพนิคของนักลงทุนว่าเราจะไม่เลือกลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง คือทั้งหุ้นและทอง ตอนนี้เนี่ยจากนี้รอติดตามการตอบโต้ของจีนที่ทรัมป์ขึ้นจีนไปอีก 104% เนี่ยว่าจีนจะตอบโต้อย่างไร เพราะคราวก่อนหลังจากสหรัฐประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากจีน จีนก็ประกาศขึ้นจากสหรัฐเช่นกัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องเผชิญจากนี้คือการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจทั้งโลก และกำไรจากบริษัทจดทะเบียน หรืออาจจะรวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ ล่าสุดบลูมเบิร์กนั้น ได้บอกว่าโอกาสบลูมเบิร์กเนี่ย ในการทำสัมมนาของบลูมเบิร์กล่าสุดเลยเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าโอกาสจะเกิดภาวะถดถอยในสหรัฐเนี่ยมันสูงถึง 30% และเพิ่มจากตอนต้นปีที่ consensus เนี่ยบอกว่า 20% จากนี้แล้วเนี่ยเขาบอกให้แต่ระหว่างแต่ละประเทศกำลังเดินเข้าไปเจรจากับสหรัฐ เชื่อว่าผู้ประกอบการทั้งโลกนั้นจะหยุดนิ่งไม่ลงทุนไม่จ้างงานเพื่อรอความชัดเจน
อ๋อ นะ
ตอนนี้ทุกคนต้องไปเจรจามันทุกคนก็
ฮะ
wait and see อืม
เพราะไม่รู้มันจะจบลงที่อัตราเท่าไหร่ใช่ไหมมันเป็นเรื่องต้นทุนเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
สิ่งที่จีนตอบโต้อเมริกาได้ทันทีทันควันเลยพี่ปอง
เออ อันนี้
ก็คือจีนเนี่ยประกาศแบนภาพยนตร์อเมริกันทุกเรื่องเลยนะฮอลลีวูดสะเทือนเลย
จ้ะ อืม
นะครับอันนี้เป็นการตอบโต้มาตรการภาษีนำเข้าครั้งใหญ่ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยนโยบายของจีนเนี่ยบอกว่านโยบายของสหรัฐเนี่ยเป็นการแบล็กเมล์จีนและให้คำมั่นว่าจีนจะสู้จนถึงที่สุด
อืม
การเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับมีความเสี่ยงที่จะ ทำให้ เกิดการสูญเสียรายได้จากบ็อกซ์ออฟฟิศในสหรัฐกว่า 500 ล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับคือจะไม่ได้เงินจากจีนถึง
อืม
500 ล้านดอลลาร์เลยนะครับหนังฟอร์มยักษ์อย่างเช่น Jurassic Park World Jurassic World นะครับ Mission Impossible The Accountant 2 กำลังเสี่ยงต่อการ สูญเสียการเข้าถึงตลาดภาพยนตร์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนะแล้วก็ไม่เพียงแค่แบนหนังจากฮอลลีวูดเท่านั้นนะครับจีนยังมีมาตรการตอบโต้โดยการขึ้นภาษีสินค้าจากสหรัฐอเมริกา 34% ห้ามนำเข้าสัตว์ปีกจากสหรัฐอเมริกาสิ้นเชิงเลย
อืม เออเออแต่ของเราเนี่ย
นะ มุ นะ
ของเราเนี่ยเออจะเอาไปแลกกับเขาเนี่ยเออ
ใช่นะ แล้วก็กำลังพุ่งเป้าไปที่ประเด็นเรื่องของถั่วเหลืองและสินค้าการเกษตรอื่นๆกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกว่าสงครามภาษีศุลกากรเนี่ยมันจะเป็นสงครามที่ไม่มีผู้ชนะ
ค่ะ
นะแต่การกดดันการคุกคามและการแบล็กเมย์ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องที่อเมริกาจะมาใช้จัดการกับจีนนะครับจีนก็หมัดต่อหมัดเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับอืม
ค่ะ เออแล้วเขาเร็วด้วยนะเขาเร็วด้วยเขาแบบไม่ชั่วข้ามคืนเขาก็จะออกประกาศละ
อืม ฮะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยจีนเขามีกฎอย่างนี้ถ้านักเรียนจีนที่จะออกไปเรียนต่างประเทศเนี่ยนะคะคุณต้องสอบ IELTS ในประเทศจีนก่อน
อืม
ให้ได้ 5.5 IELTS score ก่อนถึงจะมีโอกาสที่จะไปเรียนเมืองนอกได้
อืม
ไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะไปเรียนก็ไปเรียนใครแล้วก็ไปเรียนแล้วเนี่ยต้องรายงานตัวต่อสถานกงสุลหรือว่าสำนักงานของจีนนะ
อืม อ่า
เมืองที่คุณไปเรียนนั้นๆหรือรัฐนั้นๆทุกๆทุกๆ6เดือน
อ่า อืม
ว่าการเรียนคุณเป็นยังไง
อืม
การเรียนคุณเป็นยังไงบ้าง เอาผลการเรียนไปยื่น
อืม
เพื่อที่จีนจะได้รู้ว่าเอามาเรียนจริงๆเนาะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามาเละเทะ แล้วถ้าหากว่าคุณไปอยู่ประเทศไหนๆแล้วคุณไปก่อคดี
อืม
นะ สถานทูตเมื่อรู้ถึงสถานทูตปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ใบให้ใบคุณหนึ่งใบ
ใบเหลืองก่อนอ่า
แล้วถ้าอีกคนหนึ่งกลับจีนเลย
อ่า
กลับจีนเลยตอนพี่เรียนหนังสือพี่มีเพื่อนเป็นคนจีนเยอะคนจีนเรียนเก่งมากเราเรียนไม่ทันเขาหรอก
อ่า อืม
เขาเราบอกเอ้ยทำไมเธอเรียนเก่งมากวะเขาบอกว่าโอ๊ยฉันออกมาฉันต้องก่อนพอฉันออกนอกประเทศได้ฉันต้องไปยื่น IELTS ก่อนว่า
รวยอย่างเดียวไม่พอ
เออฉันต้องไปยื่น IELTS ก่อนฉันได้ 5.5 ฉันถึงจะได้ใบเนี้ยเพื่อไปขอวีซ่าประเทศนั้นๆว่าจีนอนุญาตให้ออก
อ๋ออืม อืม อืม
และเธอรู้ไหมฉันทุก6เดือนฉันต้องไปรายงานตัวว่าฉันเรียนได้นี่เท่านี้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 นะฉันว่าโอ้ไม่ได้มันอ่านหนังสือทั้งวันเลยมันอยู่ในห้องสมุดทั้งวันเลยไอ้เราก็บอกว่า
อืม อืม
แล้วเขาก็จะแต่งตัวแบบว่าไม่ฟู่ฟ้า
อืม
เพราะถ้าหากว่าเขาฟู่ฟ้ามากเนี่ยมันจะมีผลต่อพ่อแม่เขาที่เมืองจีนทันทีเลยว่าถ้าเขาเป็นลูกราชการอะนะ
อ่าอ่าอ๋อพ่อรวยทุจริตได้ป่ะใช่ไหม
พ่อแม่รวยเหรอ แล้วเขาอยู่กันบ้านหลังหนึ่งเขาแชร์กัน 12 คน
อ่า อ่า
ใช่ถูกแล้วคนจีนน่ะจะบอกว่า ลูกสาวเนี่ยคือภาระบนบ่าพ่อแม่
อืม
คือคนจีนเนี่ยไม่ทิ้งลูกสาวแล้วแต่ต้องเลี้ยงลูกสาวให้ดีเป็นภาระบนบ่าพ่อแม่เพราะว่าถ้าลูกสาวไม่ดีเดี๋ยวบ้านอื่นเขาไม่มาสู่ขอเนี่ยแหละใช่เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าจีนเนี่ยเขาเข้มแข็งมากจำตอนเปิดประเทศใหม่ๆได้ไหมอ่ะเขาจัดเขาเมื่อหลายสิบปีก่อนนะตอนที่เติ้งเสี่ยวผิงเปิดประเทศใหม่ๆที่แมวสีอะไรก็ได้ขอให้จับหนูได้เป็นพอเนี่ย
อืม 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 อืม
เขาไปเอาเติ้งลี่จิวไต้หวันนะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อมาเปิดคอนเสิร์ตที่เทียนอันเหมินเธอรู้ไหมว่าคนเนี่ยเต็มมืดฟ้ามัวดินแล้วเทียนอันเหมินใหญ่มากเคยไปใช่ไหม
อืมอืม
คือเรา
จัตุรัสเทียนอันเหมินอ่า
เทียนอันเหมินเนี่ยเราตัวแค่เนี้ยคือใหญ่มากจัตุรัสเทียนอันเหมินใหญ่มากเต็มจัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วพอเติ้งลี่จิวร้องเพลงนี่อายเทียนมิมี่อ่ะ
อืม
ขึ้นมาร้องขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวตาเนี่ยพอร้องเพลงเทียนมิมี่ขึ้นมาปุ๊บเธอคนจีนหึมแบบหึมหำไปด้วยอ่ะ
อ่า
เติ้งเสี่ยวผิงตกใจมากเลยเฮ้ย ไอ้ฟังจากไหนวะ
<laughs>
มันเป็นรายงานที่ภายหลังเนี่ยเขามีคนเขียนบอกว่าคนจีนร้องเพลงตั้งลี่จิวได้ฟังจากไหนอ่ะ
เออ เออ เออ
ก็เขาไม่ให้ติดต่อสื่อสารอะไร
ใต้ดิน
วิทยุขึ้นสั้นใช่แล้วก็ไปจนสุดหมุนไปจนสุดเลยแล้วก็จะได้ยินได้ฟังเพลงแอบฟังต้องแอบฟัง
เออฟังใต้ดิน อืม
เขาเลยรู้ว่าอ๋อคนจีนก็แอบฟังคือเพลงคือศิลปะที่ไม่ทำร้ายใคร
อืม อืม
อันนี้เขาก็บอกพอได้แต่ว่าถ้าเป็นไต้หวันที่แบบว่าคนจีนรักมาก
อืม
แล้วก็รัฐบาลจีนก็ไม่ทำอะไร
อืม
แต่ถ้าอื่นใดในไต้หวันโดนพี่เคยไปการประชุมเอเปกที่ไปกับท่านชวนนี่แหละค่ะท่านชวนเป็นนายกไปประชุมเอเปกที่ซีแอตเทิลอเมริกา
อืม อืม
มีนักศึกษามาประท้วงประธานาธิบดีจีนท่านนั้นอ่ะ พี่จำไม่ได้ว่าท่านนั้นปีนั้นท่านชื่ออะไรแต่ว่าคือท่านเหมือนอากงเลยอ่ะแล้วก็มีผู้ชายแบบหล่อๆคนหนึ่งจะเป็นทำหน้าที่แปลภาษาจีนเป็นอังกฤษนะคะเป็นคนจีนพอมีนักศึกษาเข้ามาประท้วงในที่
อืม
press center ท่านต้องไปแถลงข่าวว่าจีนคุยอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
อืม
นักศึกษาก็ผูกโพกผ้าเลยประท้วงขอไต้หวันขอเอกราชให้ไต้หวันลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่าไงบ้าง
อืม
พวกลื้อยังเด็กนัก เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของแผ่นดินใหญ่แล้วหรือยัง
อืม
กลับไปเรียนหนังสือให้จบก่อนแล้วค่อยมาทวงคืนเอกราชเพราะไต้หวันคือของเราพวกลื้อเป็นลูกของเรา
อืม อืม
<laughs> เงียบกิ๊บ
มันก็จริงนะมันก็คือคนจีนอะนะเออ
เออหรือเป็นลูกของพวกเราเป็นลูกของแผ่นดินใหญ่คือไม่มีคำพูดเลยว่าไต้หวันเป็นของเรา
อ่า
หรือคือลูกของพวกเรา
อ่าอ่า
เพราะว่าแล้วคนที่แปลเนี่ยเขาแปลแบบพวกคุณคือเด็กเขา
เออเออเออ
ไอ้คนที่แปลแบบอืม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 ฉันก็นั่งทำข่าวแบบ
ใช่ยุคเจียงเจ๋อหมินนะป่ะก่อน
เออใช่ใช่
เจียงเจ๋อหมินนะ
ใช่
เจียงเจ๋อหมิน
สูงสูงเนาะ
ตัวใหญ่
แล้วจำได้ไหมตอนที่มาเยาวราชอ่ะโอ้โหคนจีนออกมาแห่รับกันเต็มไปหมดเลยอืมใช่เจงเจ๋อหมินใช่ใช่เจงเจ๋อหมินไม่เคยพูดเลยว่าไต้หวันเป็นของเราแต่เพราะว่ากลับไปเรียนหนังสือซะเด็กน้อยเรียนให้จบแล้วมาช่วยกันพัฒนาประเทศ
ๆอ่า คือผมเวลาอ่าน
คุณคือลูกของเรา
เนี่ยชอบภาษาของพวกผู้นำจีนนะภาษาเขาสวยงามมาก
ใช่ใช่ จำตอนโควิดได้ไหมล่ะ
อืม
ที่ เนี่ยท่านสีอ่ะลงเสียงอ่ะ
อืม
เออไม่ปีนี้เราประสบ เหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝัน
อืม
เราไม่สามารถจุดธูปบูชาบรรพบุรุษของเราได้แล้วในวันตรุษจีน
อืม
ใช่ไหม ตรุษจีนปีนั้นไม่มีแล้วคิดดูว่าเขาไหว้กันมากี่พันปีเป็นปีเดียวเลยที่ไม่ไหว้ไม่สามารถจะไหว้เจ้าได้เพราะฝุ่นควันเอ่ยโควิดเอ่ยอะไรเอ่ยรวมกันไม่ได้อะไรไม่ได้
อืม
โอ้โหภาษาเขาดีมากเป็นการสื่อสารจากผู้นำถึงประชาชนแบบมันทัชใจมากอ่ะ
อืม
ก็เหมือนกับที่ ท่านสีบอกว่าเวลาท่านลงพื้นที่ต่างจังหวัดนี่ว่า
อืม
ขอให้ทุกคนจงขยันเรียนขยันทำงาน
อืม
ที่เราแปลกันว่าไม่มีขนมเปี๊ยะใดๆหล่นจากฟากฟ้าถ้าแปลตรงตัวมันจะเป็นอย่างนั้นแต่มันแปลตรงตัวไม่ได้
อืม
ความหมายของมันก็คือว่าไม่มีความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นมาได้ถ้าเราไม่ลงมือทำ
อืม
แต่ภาษาจีนมันแปลตรงตัวคือว่า ไม่มีขนมเปี๊ยะหล่นจากฟากฟ้าต้องพับแขนเสื้อแล้วทำมันเอง
คือจริง
ขนมเปี๊ยะมันคือความสำเร็จไง
จริงๆเนี่ยบ้านเราส่วนหนึ่งปัญหาคืออะไรไหมเราไปรับค่านิยมแบบตะวันตกจนสุดริมทิ่มประตูกันไป
แล้วเราเลือกเราเลือกแบบที่เราชอบไง
เออ
เราเอาเรื่องเซ็กส์เรื่องยาเสพติดเรื่องสนุกสนานบันเทิง
เออ เออ อย่างเรื่องการศึกษาเนี่ยนะ มันก็จะมีอันนี้ก็สุดโต่งไปนะว่าโอ๊ยเราไม่จำเป็นต้องให้เด็กเรียนหนักหรอกเด็กเครียดเด็กนู่นเด็กนี่นะ
อ่า อ่า
เพราะเราไอแนวคิดที่ว่าเอาเด็กเป็นศูนย์กลางอ่ะก็เลยกลายสุดโต่งกันไปเลยกลายเป็นการตามใจเด็ก
เรียนเถอะ <laughs> เรียนหนังสือเถอะ
เห็นไหม ผมดูสารคดีเด็กจีนเนี่ยออกกลับจากโรงเรียนปุ๊บเรียนต่ออีกเรียนจนทุ่มสองทุ่มอ่ะแล้วก็ถ้าไปพวก
ค่ะ
NGO การศึกษาเมืองไทยก็บอกทำไมไม่ดูฟินแลนด์ล่ะฟินแลนด์อย่างงู้นอย่างนี้ฟินแลนด์อย่าง
มันคนละสังคมกัน
คนละไอ้นี่กัน
เออเหมือนน้องคนนั้นที่อยู่ส้มอ่ะพรรคส้มอ่ะเอออะก็ฟินแลนด์ก็ฟินแลนด์เพราะน้องไปเรียนฟินแลนด์มาแล้วคือมันคนละสังคมกันแล้วฟินแลนด์อ่ะภาษีเท่าไหร่เธอรู้ไหม
ฟินแลนด์
เออแล้วฟินแลนด์เขามีกฎกติกาของเขาเยอะแยะมากมายเลยเธอรู้ไหมแล้วเขาอยู่ในชีวิตแบบนั้นมันคนละสังคมกันเราจะเอาบริบทของคนหนึ่งมาใส่ในบริบทของอีกคนหนึ่งไม่ได้
อืม
เราจะเอาเสื้อของคนคนหนึ่งมาใส่อีกคนคนหนึ่งไม่ได้มันคับ
อืม
หลวมไปคับไปสีไม่เข้ากันกับผิวเรา เราใส่เสื้อของใครไม่ได้หรอกเราต้องตัดเสื้อของเราเอง
อ่า